อันนี้คือเว็บไซต์ที่โอสร้างเองกับมือนะคะ ภายในเมื่อคืน ตั้งแต่2 ทุ่มยังตี 5ได้มาเท่านี้ค่ะ
โอ้ปรบมือให้เป็นกำลังใจนะ
สร้างคืนเดียวส่วนสบู่ให้น้องสร้างก็นอนตี 5เหมือนกันเมื่อเช้าก็ตื่นแต่เช้าแล้วรีบขับรถมากัน ก็คือหลักๆโอจะขาย หินอ่อนแกรนิตพวกหินทรายแกะสลักหินแกรนิตเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นพวกหินทรายจิ๊กซอว์อะไรพวกนี้ค่ะ พวกนี้เป็นหินแกรนิต อันนี้ที่ร้านจำหน่ายอยู่แล้ว และมีหินแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็จะเป็นราคาส่งในแถวนั้นนะคะ คือราคาโอในตั้งแต่คลอง1ไปยังคลอง15ราคาโอคิดว่าถูกกว่าเจ้าอื่นๆนะ เพราะว่าร้านโอค่อนข้างจะใหญ่แล้วโอก็จะทำเป็น เน้นราคาส่งให้กับเจ้าอื่นนะคะ โอเปิดร้านตรงนี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วอยู่ตรงคลอง7ธัญบุรีที่เดียวค่ะ ขายได้เดือนหนึ่งก็ หลายตังค์นะ เพราะว่าสินค้ามันเยอะด้วยอะค่ะ อันนี้ทำเองกับมือทุกอย่างเลย สั่งของขายของบริการลูกค้า วันหน้างานพอดีมันมีงานเคาน์เตอร์จากสวนนี้พอดีผมไม่ได้ใส่เข้ามาในนี้ค่ะ นี่ก็ทำเองทุกอย่าง แต่ไม่ได้ไปนั่งทำนะ นั่งสั่ง <laughs> ให้ลูกน้องทำค่ะ